สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชม รูปหล่อใบโพธิ์หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ สร้างมณฑปนะครับ สภาพมาแบบกล่องเดิมเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่แท้ทันท่านนะครับ นี่นะครับ กล่องปี19นะครับ นี่ครับรูปหล่อ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่แท้ทันท่านและน่าใช้มากนะครับ ศิลปะนะครับ พุทธศิลป์ในการแกะนะครับ งดงามนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ นี่นะครับ มีเป็นมิติออกมาเลย ยังพบเจอนะครับ ราคาก็ยังไม่รุนแรงนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าใช้เลย ด้านล่างนะครับ จะมีลักษณะอย่างนี้ตะไบมีรู วัตถุประสงค์ในการสร้างก็ดีนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพระหลวงพ่อเต๋นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางอะไรได้รับความนิยมหมดนะครับ แล้วรุ่นที่นิยมนะครับ ราคาไปไกลมากแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆพบเจอรุ่นนี้นะครับ เก๊พบเจอน้อยนะครับ ไม่พบเจอยังไม่เจอนะครับ ที่เก๊นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ด้านข้าง ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่แท้ทันท่านแล้วก็สวย พุทธศิลป์สวยงามนะครับ การแกะพิมพ์งดงามน่าใช้มากนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ กระทัดรัด นี่นะครับ มือแกะสวยมาก ละเอียดการแกะมือฐานนะครับ มีมิติเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ราคายังไม่แรงนะครับ แล้วก็มีความงดงามน่าใช้มากนะครับ รายละเอียดด้านในตรงใบโพธิ์นะครับ มีรายละเอียด ใบหน้านะครับ หลังหูมีมิติเลยนะครับ เป็นองค์ท่านเด่นออกมาเลย เลี่ยมเข้ากรอบนี่สวยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ละเอียดโดยรวม รายละเอียดโดยรวมประมาณนี้นะครับ ยังไม่พบเจอเก๊นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นน่าใช้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ